น้อยเอา แตงโมมา แจก
ดูไปเอามาอีก
ช้างนะ
แน่นอน
ก็พายทองใบแล้วมาจากไหนนี่
มาจากสีขอค่ะ
อ๋อ มาจากสีขอ
ออกมา
เข้าไปเลยถ่ายรูปเลยนะ
นี่ว่างหัน
ตัวเล็กตัวเล็กชอบช้างนะ
เนี่ย
มาอยู่กับพี่ มานี่เร็ว มาไหมกล้าไหม
ไปหาพี่ควานแล้วเนอะ
มายิงกับพี่เรา
เดี๋ยวเอาจะถ่ายรูป
โอ้เอามาเยอะเลยนะนี่
เอามา สองกระสอบดูแตงโมกับตัวจ้ะ
อันนี้มาทำบุญวันเกิดครับหลวงพี่
วันเกิด
อันนี้ก็น้องเขามาทำบุญวันเกิด ได้เอาแตงโมมาให้ช้างเราให้พายขวัญเงิน
ไอ้นี่นะวันเกิดไอ้ตัวเล็ก เดี๋ยวน่าจะถ่าย
ถ่ายรูปได้เอาเข้าไปถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ไม่กินเลยกิน ไม่ต้องกลัวช้างหรอกช้าง
เขาทักทายเขาทักทาย
ไอ้นี่กวางมอง ลิ้นยูด้วยเทียโฟเอาเหรอ ไอ้ลิ้นไม่เอาไอ้ลิ้นมองกล้องหน่อย
นี่ FC มาจากสีขอนะครับมา
สามตั้งใจมาเลย
ให้เลี้ยงอาหารช้าง
ยุ่งคุยใครไอ้ลิ้นนะดิ จิตใจ
คนไหนงานวันเกิดคนไหนตัวน้อยนะ
ตัวน้อย ลิ้น
ตัวน้อยงานวันเกิดของตัวเล็ก
น้อยลิน
น้องไอรินนะมา เลี้ยงอาหารช้างที่วัดป่าเจียง
มาถ่ายรูปกัน
โอ้ยเดินกินอะไร
ไอรินมาเลี้ยงอาหารช้างไอรินไอรินมา เยอะ
แม่ทองใบกินอย่างเดียวเลย
สองสาม
ไม่สนใจอะไรเลยทองใบ
เร็ว
รองเท้าร่วงแล้วนั่น
เอามา
ฮะ คันไหน อ๋อก็ปกติ วันนี้ยังไม่มีแขกครับ ก็ดูสายๆ จะเอาลงไว้นี่กันไปเล่นน้ำมูลนี่ ลงไว้นี่ไปเล่นน้ำมูล ฮะ ไปบ่ เล่นน้ำมูลบ่นี่ ได้ดูน้อยวันนี้2 นาที ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ ช่องพายยอดรักด้วยนะครับ วันนี้ บ่ค่อยได้ถ่าย บ่ค่อยว่าง เดี๋ยวจะกลับมาถ่าย บ่อยๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ
เอโดกับเอโดวะ
ทำไมทำหน้าบื้อๆอย่างนั้นนะเมื่อคนยังไม่ตื่นเนี่ย
ไอ้ลบ
ควานสีดอ
อาเสือดิพ่อป้าอาเสือไอ้
ทองคูณ
เชื่อนั่นก็บุญในลบ